ก็มีข่าวดีของแฟนบอลนะคะ Super Kick ค่ะก็เนรมิตพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตรนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบฟุตบอลตัวจริง แล้วก็นับเป็นสนามฟุตบอลในร่มแห่งใหม่นะคะที่ทันสมัยมาตรฐานระดับโลกเลยค่ะ
จำเป็นต้องไปคุยกันเป็นการ
เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับสนามฟุตบอลในร่มแห่งใหม่ Super Kick บนพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตร เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่ม 7 คนขนาด 35 คูณ 50 เมตร จำนวน 4 สนามที่ได้รับมาตรฐานจากฟีฟ่าอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย เพื่อรองรับผู้ชื่นชอบฟุตบอลในกลุ่มนักศึกษาและวัยทำงาน หรือใช้เป็นสถานที่เพื่อพบปะ ฝูง แฟนบอลที่รักกีฬาฟุตบอลนะคะหรือว่าคนในครอบครัวค่ะ สำหรับพื้นสนามก็ปูด้วยหญ้าเทียมเกรด A นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแบบเดียวกับที่ใช้ในสนามอเมริกันฟุตบอลระดับอาชีพของสหรัฐ ซึ่งจะช่วยลดอาการบาดเจ็บของผู้เล่นได้ นอกจากนี้สนามฟุตบอล Super Kick ก็ยังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อย่างเช่น ห้องอาบน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องพักนักกีฬา ล็อกเกอร์รูม คลับเฮาส์และบริการอื่นๆ เช่น คลินิกสอนฟุตบอลสำหรับเด็กๆนะคะ ร้านอาหาร สปา อินเทอร์เน็ตคาเฟ่โดยทั้งหมดใช้งบลงทุนกว่า 100 ล้านบาท การเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากนายพรสิทธิ์ศรีอรทัยกุล ประธานกรรมการบริษัท Beauty Gem Factory เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งจะจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษจากบุคคลที่มีชื่อเสียง สื่อมวลชน ดารานักแสดง รวมไปถึงสมาชิกที่เคยเข้าร่วมศึกษาในมหาวิทยาลัยตลาดทุน หรือวตท.รุ่นที่ 5 ถึงรุ่นที่ 8 ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองค่ะ สำหรับสนามฟุตบอล Super Kick ตั้งอยู่ภายใต้ ซอยลาดพร้าว 80 นะคะ ตรงข้ามกับสตูดิโอมูนสตาร์ใกล้สี่แยกเหม่งจ๋าย แล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการทุกวัน โดยในวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาคิดค่าบริการ 1,500 บาทต่อชั่วโมง และในช่วง 15 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาคิดค่าบริการ 1,700 บาทต่อชั่วโมง ส่วนในวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะคิดค่าบริการ 1,700 บาทต่อชั่วโมงค่ะ